จังซั่นแหละเนาะ อ๋อน้องแพนเค้ก ได้กินขนมแล้วมื้อนี้ปันกันเด้อลูกเด้อ
โดย
อันนี้น่ะเป็นเฮือนเจ้าบ่สาวหรือว่าเฮือนเอื้อยเฮือน
เพื่อนเอื้อย
เลยเนาะก็คือว่ามาบ้านสาวนี้อีกเทื่อหนึงเพื่อพี่น้องกันเนาะ โดย โอ้โหทางสาวนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้เนาะ นี่เฮือนเพิ่นก็ ฝนตกคืนนี้บ่เปียกหมดบ่นี่เนาะ ตกคืนนี้คือสิเปียกเบิดบ่อนเฮือนซานสาวนี้เนาะ โดยคือว่าฝนก็แห้งเติบ โดย เพิ่นอยู่เฮือนเอื้อยเพิ่นพี่แหละ โดย ป้าน้องล่ะ เฮ็ดหยังลูกนะ เฮ็ดดินอยู่ โดย สบายดีนะลูก โดย ป้าเจ้าใช้แม่เจ้าได้ลูกล่ะ กินว่าขนมนี่ ลูกมาไว้ เอาไว้มาเร็วมาเร็ว มานี่มาเอาขนมมาฝากมานี่ อยากมาเอา โดยขอบใจพ่อมลูก โดยฉันแหละเนาะ อ๋อน้องแพนเค้ก ได้กินขนมแล้วมื้อนี้ปั่นกันเด้อลูกเด้อ กินบ่แพนเค้ก ปั่นกันเด้อลูกเด้อ พากันปั่นกันกินเนาะทั้งแม่เจ้าอยู่ทั้งเฮือนบ่ลูก อยู่สองเฮือนโอ้ โดย สบายดี โดย ขึ้นไปเบิ่งทั้งเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะ ทั้งเอื้อยสาวนี่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดหยังเด้นะ
โอ้ย
<laughs>
ส่งมันยังเพิ่น
สบายดีเด้อ
อาก็มาแล้วทำไม
หากนมาแต่หาหน่อไม้ ป้าสิพากันแกงหน่อไม้อันนั้นน่ะ
แกงไม่
โอ้
โอ้ยจะไปถือกล้องขึ้นมายังหวาน
โอ้ลงมาอ้าวมันยังสารนั่นน่ะเฮ็ดกระตุ้น โอ
คนนิ่งบ่อยากเข้าก้ล้อง
โดย เบิ่งค่ะแกงหน่อไม้ กำลังต้มบ่นี่
แม่น
โอ้หลายเติบแล้วนี่
ถ้ากินเด้อ
ถ้ากินเด้อเพิ่นว่า <laughs> โดย เจ้าดับเอื้อยสาวนี่แหละวะเนาะ
แม่น
ชื่อหยังเจ้านะ
คือคำ
เอื้อยคำ
คำซื่อๆบ่มีเงิน
<laughs> เลยอายุจักปีแล้วเจ้านะ
ได้แต่ซื้อ30เท่าไรแหละ30กับ39นี่ จำบ่ได้
ประมาณ32 33เด้เนาะ
แค่
ประมาณนี้แหละเนาะ
นั่นแหละ
โดยอันนี้น่ะเฮือนเจ้านี่เนาะ
แม่น
นักสาวนี่เพิ่นขึ้นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่ตลอดบ่
เฮ็ดน้ำเอื้อยนี่แหละ
ขึ้นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำเอื้อยเนาะ
เพิ่นก็บ่มีผู้ขึ้นมากินมีหยังก็กินน้ำกัน
โดยคือว่าคำมีแนวอยู่แนวกินก็ขึ้นมาเฮ็ดอยู่พี่
สบายดีเจ้า
สบายดีเด้อเอื้อยเด้อ
สบายดี
โดย
ถ้าเฮ็ดเด้มันดีเนาะ
อันนี้ค่ะเป็นเอื้อยสาวนีบ่
แกงเฮ็ด
แม่น
เพิ่นไปไสซะ
เพิ่นยังตั้งรักอยู่ยังบ่เข้า
เพิ่นยังท่าแต่งโตวยังตั้งรัก <laughs>
ตั้งหลักบ่ โอ
แสน้วิวมาเด้อ
เจ้าเจ้า
เพื่อนก็ไปดีเลยเพื่อนก็ได้
โดยอันนี้เป็นเฮือนเอื้อยเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น เอื้อยก็บ่ได้มีหยังดอกทุกข์ยาก
โดย
มีก็ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วนี่ก็เนาะ
ถ้ามันอยู่ไปนี่แหละเอ้ยเนาะ
อยู่ไปเรื่อยๆ
ไปอยู่ไปกินแล้วสำนี้ก็ อิหยังน่ะเฮ็ด
นี่ก็เลย
ได้แต่เฮ็ดกระตุ้นเฮ็ดบดบ่ได้หาบ่
เฮ็ดบ่ได้อยู่บ่หลายมื้อเช้านี่น่ะบ่แกง โอ้ยใส่ส่งกันนะ
อิหยังแหน่
ปิ่นกล้องไปนะ
เฮ้
อืม
ทั้งลูก ได้ขนมลายแท้ลูกหลานนะ
คือแม่ครับ
อายนี่แหละ
ป้านั่งดีลูกนั่งดีใช้คือบ่แกะปั่นกันกินลูกยังบ่อยากบ่
คือแม่เนาะเนาะ
เพิ่นอายุเท่าใดแล้วตอนนี้
ฮะ
13 30 จะได้บ่นี่
หรือว่าบ่กินบ่
เอื้อยก็บ่ได้จื้อ
ทางลูกสาวนี่ก็บ่ค่อยปาก เลยเอาสำบายดีสาวนี่
สบายดี
โดย
น้องเยอะๆคุณมานั่ง เพื่อนกันได้แล้วอะ
ผู้ใดเนาะ
อาย
สาวนี
เพิ่นออกมาแล้วพี่น้องส่บายดีตอนนี้
เด้ บ่อนยังบ่ได้นี้
โดย
อย่าดื้อลงมาเด้อลูกอายเพิ่นเด้อ
พี่น้องเอ้ยหากเห็นตัวจริงเพิ่นเนาะพี่น้องถือว่า เพิ่นเป็นคนงามในสาวไลเอ้ยเนาะ ข้อยก็เห็นตั้งแต่คลิปสาวบัว ลูกเจ้าจักคนน่ะสาว
สองคน
แต่เบิ่ง
ผู้ใดแน่ฮะ
ในกล้องนี่รู้สึกแบบเรายัง
เด้สองคน
โอ้ผู้นี้บ่บ่แม่นผู้นั้นบ่
อ่อนๆเนาะ
แม่นผู้นี้กับผู้นี้
โดย อายุเท่าไหร่ลูกเจ้านะ
สบายดีล่ะ อย่าไปเบิ่งค้าใช้สากติ
สบายสบายดีเพิ่นนะแป้งเอาวางไว้
ยันไผล่ะยันไผ คือเบิ่งค้า
โอ้น้องแป้ง
โทรศัพท์นะ
ใช้ไผแบบนั้นน่ะย้านเด้อ
บ่น้องแป้งกับน้องหยัง
น้องแป้งกับน้องเค้ก
สบายดีล่ะสบายดี
น้องแป้งกับน้องเค้กพี่น้องเอ้ยเนาะ
หนบมือหน่อยดี
เฮ็ดได้สบายดี โดย
อันนี้น่ะเป็นเฮือนเจ้าบ่สาวหรือว่าเฮือน
เพื่อนเอื้อย
<laughs> ยังมาส่ง
เอื้อยโอ้เฮือนเจ้าน่ะที่กลายมาบ่หันบ่
แม่น
โดยพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาครั้งแรกเนาะสาวไลเนาะ
เจ้าน่ะมาครั้งแรกคอยได้สามเทื่อแล้วคอยน่ะ
สามเทื่อแล้วเนาะ
ว้าสามเทื่อแล้วสาวใด
โดย สามเทื่อแล้วมานี่เนาะ กำลังเฮ็ดกินยังเช้านี้
กำลังสิแกงหน่อไม้
สิแกงหน่อไม้
โดย
โดยแกงแล้วล่ะบ่
ยัง
ยังอยู่
หากระต้มอยู่
โดยเอาเจ้าคือบ่ไปเฮ็ดซะ ข้อยว่าสิมาเบิ่งเจ้าแกงหน่อไม้ได้นี่นะ
ต้มยังบ่จืดอยู่
ต้มยังบ่จืดอยู่โอ
โดย
้
ใครเป็นคนหา
เอื้อยไปหา
อืม
ไล่อยากได้ใส่เหมือดฮะ
ได้เฮ็ด
โดยเนาะ มีเฮ็ดใส่น้ำ
โดย
แกงหน่อไม้เฮ็ด แกงตอนเที่ยงหรือตอนเช้านี่สิกินข้าวเช้าบ่
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงเนาะจักโมงแล้วตอนนี้เบิ่งโอ้
ข้าวเที่ยง
10:30เลย
10:30เพื่อแกงแล้วพอดีกินได้เนาะโอ
พอดีเพิ่นแกงแล้วเนาะ
โดย้
ตายตาย
11 โมงแม่นกินข้าวนะทางเพิ่นเนาะ
โดย
<laughs> ถ้าได้กินข้าวกินน้ำติเนาะ
ลูกสาวกับลูกปล่อยอยู่เนาะนั่นน่ะเนาะ
โดย
มัดผมขึ้นอีกคักๆในงามแน่นี่
เบิ่งเบิ่งมันยังมาอย่าดื้ออะไรเค้ก
ผู้นั้นคือเมฆค่ะ
มัดแล้วก็ อันนี้คือเก่า
บัดนี้
เมื่อวานหลินมีด
หวานดินมีดแม่นอยากซอยแม่เฮ็ดเวียกบ่ได้
บ่ค่อยดื้อปานใด
<laughs> เออเรียนกันเบิดแล้วบ่นี่
ยังบ่ได้เรียนอยู่
อื
ลืมเอาไม้ให้สาวนี้
ม
มา
<laughs> เว้ากันแต่เฮิงลืมเอาไม้ให้สาวนี้หนีบเลย <laughs> ใช้แต่ทั้งแม่เข้าไปยังได้สามมื้อนี้
แม่อยู่ลุ่มเพิ่นติเพิ่น
บ่
มาแต่ผูกแขนเพิ่น
แต่แล้วฝนตกบ่เปียกบ่บ่เฮือนเจ้าฮะ
บ่มันแบบเมื่อคืนตกบ่แห้งหั้นนะ
ตกแห้งมันก็เปียกแหละ
อ๋อ
ตกแห้งก็เปียกเบิดแหละอยู่บ่ได้
แบบว่ามันบ่ได้พระเขาบ่
ตัวไหนอยากไปเล่นน้ำฝนไปกิน
ไผดินน้ำฝนน่ะ
ชวนลงไปคุยเพิ่นอยู่
เจ้านะ โอ
ตัว้ไปเล่นน้ำฝน
เจ้าไปดินน้ำฝน
มาย่ามาพี่ลูก
เราบ่ได้เขียนเอาไหม
เลยเนาะ
ย่ามาพี่ล่ะ
คือว่า
มาพี่สิมา
ให้ทางเอื้อยเพิ่นแกงบ่นี่นะ
เอื้อยเพิ่นสิแกง
เอื้อยเพิ่นสิแกงเอง
โดย
โดย คือว่ามาแบบได้นะอยู่แล้วกินกับแม่ขึ้นมาแกงให้พี่บ่
โดยเฮ็ดกินนำกันนี่แหละ
โดย ให้กินน้ำกันเนาะ
<laughs>
โยสมปีแล้วข้าวคั่วเห็นบ่ เป็นข้าวคั่วมันก็ต้องมุ่มเมาเหือออกเป็นธรรมดา <laughs>
สบายดีสาว
สวัสดี
สบายดีน้องละสบาย
สบายดีลูกสบายดีน้องมาแน่สบายดี
ไอ้มาเจ้าบ่ครบบ่นี่
<laughs> บ่ขึ้นมาโลดเลย
บ่ได้เด้เนาะ
เพิ่นบ่ครบหรอกเพิ่นเป็นคนฮู้อยู่
ผู้นั่นบ่ลูกสาวกก
โดย
อู้งามคือแม่เนาะ
ลูกเราก็งามเบิดหั้นแหล้วเนาะ
โดย
เดี๋ยว
น้องแป้ง
ยังกำลังสิแกงหน่อไม้บ่
แม่นกำลังสิแกงหน่อไม้
สิมาเอาน้องแป้งมาอยู่นำมื้อนี่
ไผไปหานะ
เอื้อย
โอ้เจ้าได้ค่ะ
คอยเลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานเอาลูกอยู่เฮือน
โดย
โดย
เพิ่นบ่ให้ไป
ได้หลายอยู่บ่
ก็ได้พอแกงอยู่
ฮ้อนๆเนาะ
พอแกงอยู่ได้เครื่องหม้อนึงพุ่นน่ะ
<laughs>
เฮ็ดบดอีกก็เครื่องกระซ้ำ เฮ็ดกระตุ้นอีกถ้วยหนึ่ง
ครับ
เต็มหม้อพอดี
เต็มหม้อพอดี
เต็มหม้อ กินฮอดรอบแรงนะนี่เนาะ กินมาแล้วข้าวเช้า
อย่างหยับนี่
ให้เจ้ากินนะบ่ข้าวเช้าอันนี้
กินแล้ว
โอ้อันนี้รอบเที่ยงแล้ว
โดย
กำลังสิเฮ็ดกินรอบเที่ยง
โดย
พี่ไปกวนน้อง
มื้อนั้นผู้นั้นชื่อหยังนะ
ซื้อแป้ง
ชื่อแป้งอายุจักปี 7
พี่ไปกวนน้องแน่
7 ปี
โอ้7 ปี
แม่บองบองอีพี่มันไปกวนน้อง
กล้วยน้องนี่ล่ะ
ให้ฉันนอนอยู่นอกนี่
หลานอันนี้บ่เอื้อยเพิ่นนอนอยู่นอก
ให้ฝนตกบ่ทางพี่เมื่อวานนี่ตก
ตกอยู่เมื่อคืนแต่ตกบ่แห้งปานใด
หากบ่ได้หัวบ่
น้อยหนึ่ง
น้อยนึง
ถ้าตกแห้งก็เปียกแหละ
<laughs> โดย บ่ได้ย้ายขึ้นมานอนพี่บ่
บ่มันบ่แห้งนะ
บ่แห้งเนาะถ้าว่าแห้งก็
ถ้าฝนแห้งสาดหลายก็ขึ้นมา
สิขึ้นมานอนพี่แล้วเนาะ
โดย
ทางนี้ห้องของไผจ้ะ
ตั้งไหน เบิด
ของหลานเพิ่นบ่อยู่
โดย
โอ้บัดอันนั้นเด้จ้ะ
หลานสาวเพิ่น <laughs>
ใครดอกทางนี้
โอเคโอเคอีก
ตำบ่หรือว่านี้
เราก็คือว่าแบบถ้าฝนตกแห้งก็แม่นได้ปกขึ้นมานอนพี่บ่
จังไหนบ่มีมังนาง
ไข่เบิ่งดู
แม่น
โดยเนาะ
โอ้ยพอจังว่าทีเต็มหม้อแล้วหม้อน้อย
แต่ว่าถ้ามันตกแบบพอน้ำพอดีก็นอนอยู่ดุมพุ่น
โอ้ย
คุณน้ำไม้ยัง
ถ้าบ่เปียกหลายก็นอนอยู่ลุ่ม
น้ำไม้บง
นอนกันเบิด3-4คนนี่บ่
โดย
น้ำไม้ได้บ่ได้มีบ่
โดย ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งน้องเนาะเข้าไปนั่งนอนอยู่เฮือนหลังน้อยพุ่นเนาะ
โดย โดย
โดย ได้แหละนอนบ่เปียกฝนบ่คืนนี่ฮะ
งานชุดเท่านั้นบ่
บ่น้องแป้ง บ่ได้เปียกบ่
ได้เฮ็ดต่อไป
โดย
เอ้าน้ำหม้อนี่เอาไว้ต้มบ่นะ
ถ้าฝนตกแห้งเจ้าปบขึ้นมานอนเฮือนป้าบ่
โอ้
โดยโอ้ยแต่แพงแท้นี่
มีแต่ยอดแบบขาวๆงามๆเนาะ
มาดินรอบนี้เห็นสาวนี่เพิ่นว่าสิแกงหน่อไม้หากแต่
เอาบ่ได้เฮ็ดนั่นบ่บ่ได้ลงไปจุพื้นจุไฟอยู่ตาราง
ตอนนี้เพิ่นยังต้มบ่แล้ว
บ่ฮ้อนบ่
ยัง
โดย
บ่ทันได้แกงยังต้มให้มันจืดก่อนเนาะ
แม่ไอพินมัน
โดย
โดย
อมหวี
อย่าดื้อลูก
ก็คือว่าไปหาทางใดสาวนี่
ไปหาพู้นแหละทางห้วยวังม่วง
ไกลบ่
แม่
ก็ไกลอยู่เอื้อยเพิ่นขี่รถไป
นั่งรถจักรไปเนาะ
โดย
ตกหาวพี่บ่มีบ่
โดย
ก็ไม่เคยกิน
ข้อยบ่จักทางไป <laughs> ก็เลยเลี้ยงหลานอยู่เรือน
แล้ว
คือตั้งแต่มาแต่หาเงินนี่ยังบ่ได้ไปเลาะป่าเลาะห้วยจักเทื่อบ่
โอ้ย
ไปอยู่ก็ต้องไปกับหมู่จั่งซี้นะบ่เคยไปคนเดียว
อ๋อต้องไปกับหมู่
โดย
ไปผู้เดียวบ่กล้าไปย้านหลงทาง
ยังบ่ได้อาบ
โดย
หลงรักยังใครเนาะหลงทางลำบากเด้ <laughs> โดย
ลงทางกับไหลล่ะ
อิหยังลูก
แม่ก็ลงทาง
อีแม่ก็หลงทาง
เฮ้ยน่ะนั่งเต็มก้นเลยแยะนะก็น้อยไผสาร
ลูกเอื้อย
พูนแกงหน่อไม้นี่บ่
โดย
โดย เจ้าอยากลงเรียนบ่น้องล่ะ อยากลงเรียน
อยากไป
อยู่พุ่นนั่น บ่ได้เข้าเนาะ
บ่ได้เข้าเพราะว่ามันอันนี้เนาะ เพิ่นพอดีกลางปี ก็ต้องท่าเปิดเทอมหน้าพู้นแหละ
โดย พี่แหละมาเข้าอยู่บ้านเฮาพี่
แม่น
ม่วนบ่น้องล่ะอยู่พุอยู่เวียงจันทน์
อย่าดื้อหลาย
ม่วนเนาะ โดยแต่หางบ่ได้เข้าโรงเรียน บัดมาพี่ได้ม่วนอยู่บ่ ม่วน
ม่วนแล้วแล้วก็มาอยู่นำแม่แล้วนะ
อยู่พี่ก็ม่วนอยู่พุ่นก็ม่วนบัดนี้
มาอยู่นำแม่แล้วก็ม่วนแหละเนาะล่ะ อยู่พุ่นบัดอยู่นำป้าบัดนี้
ลงกับผู้นี้ก็ลงเลยเนาะผู้นี้ก็ใหญ่เลย
น่าสิลงพร้อมกันแหละ เพราะว่าก็ใหญ่แล้วเนาะ
แม่นแม่น แม่น
พอดีได้ลงอยู่ห้องเดียวกันเลย
แม่ พอดีแหละแบบ เวลาเจ้าไป ช่วง ตกแรงมาเนาะเจ้าไปแบบตัดอ้อย
แม่น
ดูกันเลยเข้าโรงเรียน เนาะน้องละ
โดยไหนติลูก อันนี้หาเว้าบ่เป็น
หนู
มาเพิ่นว่าบ่เป็น
เบิ่งนั่ง นั่งดีๆลูก
ผู้เอื้อยยังพอเว้าเป็นได้เนาะ
มักอยู่บ่มักอยู่บ่
อีหล่ามักบ่ขนมนี่
มักอยู่บ่ มักอยู่บ่
โอเคเนาะก็คือว่าคำว่าน้องเข้าโรงเรียนนี่ก็ได้ซื้อชุดใหม่แล้วเนาะสาวนี้
โดย
โดยไปซื้ออยู่พุ่นบ่
ตัวตะยิงอีเม
อยู่
ก็
นอยาก
ตลาดแกงเฮ็ดบ่
ตาฟัง
แกงแฮดสิมีบ่
บ่มีไปซื้อไสซะ
น่าสิเซโนพู้นแหละ
เข้าซิโนแล่นลงซิโนพุ
โดย
โอ้เคยไปอยู่บ่
ยังบ่เคยอ๋อเคยไปเทื่อหนึ่ง
ยัง เคยไปเทื่อนึง
โดย
ตั้งแต่มาแต่กรุงเทพนี่ได้
เคยไปเทื่อหนึ่ง
อ๋อโดยเนาะ เอาเข้าโรงเรียนก็ให้เข้าอยู่ในบ้านนี่บ่
แม่นเขาอยู่บ้าน
ทางใดสิโรงเรียนน่ะ
อยู่นี่แหละอยู่ข้างวัด
อ๋อ
ก็บ่ไกลปานใดข้ามทางไป
ก็คือว่าย่างไปส่งก็ได้เนาะ
โดย
โดย มาเด่นมาหัวน้องแป้งกับน้องแพนเค้กแล้วมื้อนี้
อีหล่าอย่าดื้อหลายลูก
มาแต่เก่าบ่เห็น มารอบนี้เห็น เนาะล่ะ เข้าโรงเรียนเด้อนางเด้อบ่แล้วเด้อ
อยู่กับป้า โดย
โดย
โดยไหมลูก
ป้าสั่งนั่นเดี๋ยว แม่ไล่สิเมื่อป้าได้ซะเด้อ เนาะ
โดย
บัดหน้าสิมาดินน้ำใหม่เด้อน้องแป้งเด้อ โดยป้าสาวนี้ฮะสิได้เมื่อยถ้าได้ให้สาวนี้เฮ็ด อยู่เฮ็ดกินเนาะ
โดย
โดยสบายด
สีบายดี
สบายดีน้องแป้ง โดย โอเคเนาะตอนนี้สาวไล่ก็คุยกับทางสาวนี้เพิ่นเนาะคือว่ามากะดูนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ทางเฮือนเอื้อยเพิ่นเพียเนาะ หากแต่เพิ่นยังต้มหน่อไม้อยู่ยังบ่ทันได้แกงอยู่เพิ่นพี่น้องเลยเนาะ โดยตอนนี้ก็ พี่เลยเนาะ ทางแม่เพิ่น ทางแม่สาวนี้จักเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ โดยสำบายดีเด้อแม่เด้อ
เจ้า
โดยเฮ็ดหยังเด้น่ะเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดฝนตกบ่ได้เปียกบ่แม่ตุ๊
มันเปียกชวนน้อยหนึ่งเลย
บ่ได้เปียกเนาะ คือว่าฝนตกบ่แห้งบ่ทางนี้
ตู้บ่แห้งมันแห้งก็เปียกล่ะมันบ่แห้งปานใด
โดยก็คือว่า กับมันก็บ่ได้มีลมมีแรงเลยเนาะแม่เนาะ
โดยมีลมก็อยู่บ่ได้
โด ยถ้าฝนตกผ้าลงก็เปียกหมดแล้วเนาะ
โดย
โดย มีข้าวกินน้ำหรือว่าแม่ตุ
ปั้นเช้าแล้วลูกแม่ไปเฮือนเขาเจ้าผูกแขนหันเฮือนนางโต
โอ้เพื่อนแม่อันน้องตองนี่บ่
โดย
โดย
หน่อยไปผูกแขนเพิ่นที่เป็นนั่นเห็นแล้ว
ไปขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นเนาะ
โดย
โดย ก็คือว่ากินอยู่พุ่นตอนเช้าเนาะ
กินแล้วกินเพื่อนเพิ่น
ทางแม่ก็กินได้บ่แกงหน่อไม้ซะ
กินกับขน้อยกินเล็กๆหน่อยๆบ่กินหลายกินแล้วก็เจ็บท้องกินยาคำละได้แล้วก็ยา
คือว่ากินเล็กน้อยเนาะ
กินเล็กน้อยกินสดคำหนึ่งโอ้ยแซ่บอยู่หอกบ่อยากช่วยเอ้ยก็แม่เจ็บท้องเราบ่กิน
เป็นได้เป็นกระเพาะบ่พี่กระเพาะบ่
เป็นกระเพาะมันเป็นหยังขน้อยบ่อยาก
โดย
ให้เขาเห็ดอ่อนเห็ดหยังให้กินได้อยู่คือเห็ดกินดอกกินหยังก็ยากสดน้ำมันนั่นก็ยา
โดยเนาะ คือว่ากินได้เล็กน้อยเนาะแม่เนาะ
โดย
โดย เจ้าก็นอนนี่บ่กับสาวนี่น่ะ
นอนนี่แล้วพากันนอนนี่
เจ้านอนใช่นอนนอก
นอนนอกนำกันหรือว่านอนนำกันแม่เอ้ยนอนนำกัน
โดยก็คือว่าเขานอนในนำกันก็ได้เนาะ
แม่นข้างในก็ได้
โดย แล้วแต่อากาศร้อนก็ออกมานอนนอก
แม่กันห่อนก็ออกมานอนนอก
โดย ป้าสาวนั่นกับลูกสิได้ขอตัวเมื่อแล้วแม่เด้อ
โดย
โดยสบายดีแม่
จ้า อยู่ดีมีแฮงลูก
โดย เนาะก็คือว่าทั้งเฮือนทั้งซานเจ้าก็เนาะคือว่าผาอันแบบ ยังลมพัดบ่มันคือเปิดไปเบิดได้หลังคาน่ะ
มื้อนั่นแหละงูมาบัดเดียว
โอ้ลมพัดไปมาบัดเดียวเนาะใครแต่ บ่เอาหลังคาเฮือนเสานี้ไปเนาะ โดย ทางเฮือนเสานี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ มีการช่วยเหลือเข้ามาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าท่านผู้ใหญ่คนใดเห็นอยากช่วยเหลือทั้งครอบครัวเสานี้เนาะ โดยก็สามารถช่วยเหลือได้เนาะให้พี่น้องเอ้ย ทางสาวไร่ก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนแหละเด้อ เนาะโดย ป้าตอนนี้ก็ สาวไร่ก็สิได้ขอตัวปิดคลิปแหละให้พี่น้องเอ้ยเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยทางสาวไร่ก็ขอบมกขอบใจที่รับชมคลิปสาวไร่แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยทางสาวไร่ก็สิกล่าวคำว่าสบายดี